ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดปลาสวนจตุจักรวันเสาร์นะครับ วันนี้ผมจะมาตามล่าหาปลากัดผมอ่ะอยากได้ตันโจสักตัวหนึ่งเอยตัวแดงนี่สวยดีนะเฮ้ยตัว
ร้านเขาสวยสวยเยอะนะ
เอยตัวแดงๆนี่สวยนะผมว่าหูช้างป่ะหูสีขาวตัวใหญ่นี่ครับสวยนะผมก็ชอบเหมือนกันหูช้างได้สามตัวครับวันนี้ก็มี สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดปลาสวนจตุจักรวันเสาร์นะครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญมาเหมือนเดิมครับเราก็มาเดินเล่นอ่ะ
น้องนางค่ะ
<laughs> วันนี้ก็จะแบบว่าเนี่ยวันนี้ได้อะไรมาแล้วโชว์หน่อย
นี่ได้
นี่ครับเป็น
ไม่เห็นเนาะ
อะไรนะ
มีสดิ้งนะคะ แล้วก็หนอนนกที่เอาไว้ให้ sugar glider กิน
ถูกต้องก็ได้มาแถวนี้ก็ถูกนะปกติซื้อปลาเท่าไหร่รวมส่งร้อยยี่สิบร้อยสามสิบใช่ปะ
ร้อยสามสิบกว่าบาท
อันนี้ได้มาเท่าไหร่
แปดสิบบาท
แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ภารกิจที่เราสองคนจะมาทำกันครับวันนี้ผมจะมาตามล่าหาปลากัดไปเสริมทัพเป็นลูกตัวใหม่ของเรา
ใช่
ซึ่งจริงๆอ่ะวันนี้ผมมีจุดหมายอ่ะคือผมอ่ะอยากได้ตันโจสักตัวหนึ่งเว้ยเพราะว่าตันโจเนี่ยผมหามานานแล้วตันโจถามว่าเป็นยังไงก็จะเหมือนปลาคาร์ฟคือตัวขาวล้วนแต่จะหัวเนี่ยจะมีสีแดงครับซึ่งผมหาในเน็ตแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนขายน้อยถึงมีก็จะราคาแบบสองร้อย สามร้อยอะไรเงี้ยจะค่อนข้างแพงวันนี้ผมก็เลยตามหาตันโจหนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวตามใจคุณผู้หญิงอีกหนึ่งตัวว่าอยากได้ตัวอะไรนะ
ใช่
ก็คือทั้งหมดวันนี้อาจจะได้ประมาณสองตัวนะประมาณนั้น
ช่วยกันเลี้ยง
ก็เดี๋ยวร้านที่เราจะไปร้านแรกจะเป็นร้านคุณลุงครับถ้าเกิดที่ร้านคุณลุงเนี่ยเราเจอทีเดียวแล้วจบเลยก็ถือว่าจบครับเพราะว่าร้านคุณลุงเนี่ยราคาดีปลาค่อนข้างสวยแล้วก็ให้คำแนะนำดีนะ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราตามกันมาเลยดีกว่าว่าร้านคุณลุงจะมีไหมครับ let's go ไปครับร้านคุณลุงก็อยู่แถวนี้เองใกล้ๆน่าจะอยู่ซอยนี้นะ
ใช่ ตอนนี้หรือเปล่า
เนี่ยแหละ
ต้องค่อยๆเดิน
ใช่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 นี่เดี๋ยวผมให้ดูซอย
เพราะว่าวันนี้ฝนตก
ใช่แล้วดูแล้วดูเขาแต่งตัวมาไปสวนของแท้ไประวัง
ปกติปะ
ระวังระวังนี่ครับใช่ร้านคุณลุงอยู่นี่ผมให้ดู
นี่
นี่ครับถึงแล้วถึงแล้วอ่าร้านคุณลุงคนเดิมเดี๋ยวมาลองดูปลากันหน่อยนี่ก็จะมีเป็นเป็นอะไรวะเป็นหางสั้นปะตัวสีแดงผมไม่แน่ใจนะเรียกว่าอะไรมีเป็นอืมตัวสีอะไรนะอันเนี้ยสีออกฟ้าๆเนี่ยขาวๆนะปนๆ
มันดูประกายประกายไหม
เออมันดูแบบปนหลายสีอันนี้ก็ออกฟ้าๆเฮ้ยตัวนี้สวยดีว่ะสีค่อนข้างแปลกดีเฮ้ยตัวนี้สวยดีราคาเท่าไหร่ร้อยหกสิบ
เออ แล้วสิ
ตัวนี้มันเหมือนเป็นแพนด้านะแต่ว่ามันเป็นสีน้ำเงินขาว
ดูมีเหมือนมีคิ้วข้างหนึ่งด้วย
ไหนดูดิ
น่ารัก
เออเหมือนมีคิ้วตัวนี้น่ารักดีว่ะร้อยหกสิบบาทตัวนี้
เห็นไหม น่ารักน่ารักแปะไว้หนึ่งตัวแล้ว
เออ
เล็งไว้
แล้วก็มีแบบนี้อ๋อมันจะคล้ายๆกันหมดเซตนี้ร้อยหกสิบบาททุกคนดู
แล้วแต่ชอบเลย
เห็นปะ นี่อันนี้น่าจะเป็นตัวเมีย เออเฮ้ยจริงๆเราตัวเมียตัวผู้ก็ได้นะแล้วมันก็จะออกลูกเป็นแบบคล้ายเดิมไป
อันนี้อันนี้ตัวอะไร
นี่ตัวเมีย
ตัวนู้นตัวนู้นสิ
อันนี้ตัวผู้ตัวผู้เพราะว่ามันตัวใหญ่กว่าเห็นปะหางมันจะใหญ่กว่า
ที่มีคิ้วอ่ะเอาตัวผู้ อ๋อดูที่ขนาดตัวกับหางเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ตัวเมีย
อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ย
แล้วมีตัวผู้ตัวเมีย นี่ ค่อนข้างเยอะนะพวกนี้งอกสิบบาทหมด
น้องคนนี้นิ่งเลยอ่ะ
ใช่
<laughs> เขาเป็นไรอ่ะ
ซึมซึม ซึมนิดนึงอันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นอะไรนะราคาเขาบอกให้ถาม นี่ครับ มีประมาณนี้เฮ้ยตัวนี้ค่อนข้างสวยอยู่อะไม่บอกราคาเฮ้ยตัวนี้สวยนะ
ใช่ตัวนี้สวยสวย
เหมือนมันมีประกายประกายเฮ้ย
เมื่อกี้กำลังจะบอกอยู่ว่าตัวเนี้ย
เฮ้ยมันมันมันดูสู้กล้องว่ะแต่ในกล้องอาจจะเบลอหน่อยมองไม่ค่อยเห็นป่ะมันสะท้อน
ดูเด่น เขาอาจจะอยากมาอยู่กับเราหรือเปล่า
เฮ้ยตัวนี้สวยเฮ้ยมันสู้กล้อง นี่ครับลายมันเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนึงที่บ้านแล้วกันถ้าเกิดเราได้ซื้อตัวนี้นะ แล้วก็มีตัวนี้ มีนี่ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มีแบบพวกลายธงชาติป่ะพวกนี้ นี่ครับน่าจะเป็นลายธงชาตินะ นี่ด้วยครับ ก็มีตัวนี้ อืม จริงๆที่ร้านลุงเขาก็มีเยอะนะเนี่ยมีสี่แถวผมผมอาจจะไล่ไม่หมดนะเพราะว่าเรามาตามหาตัวที่อยากได้ตัวไหนที่สวยเราถึงจะเจาะจงอ่าดูต่อ มีตัวไหนอีกตัวนี้เป็นสีเหลืองๆส้ม
ตัวนี้ล่ะสวยไหม
ๆไหน
ลายดูงงๆใช่ไหม
เออลายมันดูแบบเยอะไปหน่อย
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
กับตัวเนี้ยน่ารัก
เออตัวแดงนี่สวยดีนะ เฮ้ยตัว
ร้านเขาสวยสวยเยอะนะ
เออตัวแดงๆนี่สวยนะผมว่านี่ครับ สีมันดูเข้มดีแต่มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
แต่ตัวนี้ดูหวาน
ตัวนี้ดูหวานเนาะ
หวานหวานแบบผู้หญิงเออ
เออสีมันสีหวานหวานเฮ้ยแต่ตัวนี้สวยนะ ชอบว่ะ
<laughs> รู้สึกเล็งหลายตัวนะ
เออตัวนี้สวยดีว่ะผมชอบ
ตัวที่สามแล้วนะ
เออเฮ้ยตัวนี้สวย
เกินโควต้าหรือเปล่าวันนี้
เราจะอาจจะมาสองนะ ลองดูก่อนแล้วก็จะมีพวกอะไรเนี่ยพวก copper พวกเงาเงาก็สวยนะเนี่ยตัวเท่าไหร่แปดสิบนี่ตัวนี้ก็สวยผมก็ชอบ เฮ้ยใช้ได้เลย copper สวยดีครับ นี่แล้วก็มีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย ดูไม่หมดว่ะเยอะจริงนี่ครับ มีโอ้เยอะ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  แต่ว่าเรายังไม่เจอตันโจนะหาตันโจก่อนว่าจะมีไหมนี่ครับเท่าที่ดู ทั้งสองตรงนี้ยังไม่มีนะตันโจเดี๋ยวลองดูต่อปะ มีไหมตรงนี้ เฮ้ยอันนี้เป็นพวกหูช้างป่ะหูสีขาวตัวใหญ่นี่ครับสวยนะผมก็ชอบเหมือนกันหูช้าง นี่ อันนี้เป็นพวกอะไรพวกตัวสีดำ ตัวสีแดงนะนี่ เฮ้ย
นี่ไง
เจอ เฮ้ยทุกคนเจอตันโจว่ะตัวหนึ่ง
เป้าหมายเรา
เฮ้ยราคาเขาบอกว่าให้ถามว่ะ เฮ้ยฟุกเจอว่ะแต่น่าจะเป็นตัวเมียนะดูแล้วนี่ครับตันโจเป็นแบบนี้เห็นปะคือหัวมันเนี่ยมันขาวทั้งตัวเลยหัวสีแดงโคตรเท่ นี่ ก็สวยเลย เดี๋ยวค่อยถามคุณลุงเขานะว่าเท่าไหร่แต่เอาแน่นอนตัวนี้ ผมว่าน่าจะไม่แพงมาก เอาเลยตัวนี้หนึ่งและ ลองดูตัวอื่นเพิ่มเติม นี่ครับก็มีแบบสีแดงๆนี่ตัวไหนอีก
เหมือนมันมีอะไรอะที่มันมีหางเขาไออะไรนะข้างๆขาวๆอะ
ขี้เพาะนี่เหรอหูขาวเหรอ
เออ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 อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
เอออยู่นี่
เออตัวนี้ตอนแรกเหมือนดูสวยกว่านี้ปะ
รอ
<laughs> หรือว่าไปเจอตัวนี้น่ารักกว่าตัวนี้น่ารัก
เออตัวนี้น่ารัก ค่อย
หัวเขาอะ
เออใช้ได้นะน่ารัก
ใช่
ลุงครับไอ้ค่อยนี่เท่าไหร่ร้อยหกสิบครับ
อะไรนะครับ
ไอไอไอ
ร้อยห้าสิบครับ
เอาอันนี้ตัวหนึ่งครับ
ได้ครับตัวเมียครับ
ตัวเมีย
อ่าได้ไปหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวขอดูกันครับ ไป ร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาดี เอาตัวไหนอีกไอตัวนี้ติดใจอยู่อะ
เนี่ย น้อง เนี่ยถูกใจน้องคนเนี้ย
ตัวนี้ถูกใจ
น่ารักมากเลยอ่ะเขาจะกลัวเราป้าเราไปจิ้ม
ไม่กลัวมันสู้ เอาให้ดีได้ตัวเดียว ตัวสุดท้ายคุณคิดให้ดีครับคุณคิดให้ดีจะเอาตัวไหน
อื ม ฮะ อย่ากดดันดิ
เออ ตัวไหนดี
เอ๊ะเมื่อกี้ที่เล็งไว้อีกตัวนึงอยู่ไหนวะตู้ไหนวะเนี่ย
ไหนอะไอตัวนี้เปล่าหรือไม่ใช่พวกนี้เปล่า
ไม่อีกตัวนึง
ตัวสะท้อนแสงเปล่า ตัวไหนที่เล็งไว้ ตอนนี้ก็กำลังหายตัวครับนี่ ไว้ดูบรรยากาศกันหน่อยนี่เป็นแบบนี้
เฮ้ยแต่เชื่อความรู้สึกแรกคือตัวนี้
นี่ ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ยังเชื่อความรู้สึกแรกน้องคิ้ว
นี่
น่ารัก
น้องนางบอกว่าตัวนี้สวยผมก็ว่าตัวนี้สวยนะเออแล้วก็ แล้วดูมันเป็นแบบตัวหางสั้นนะมันเลี้ยงง่ายครับเพราะว่าครั้งที่แล้วผมซื้อแบบหางยาวไปเยอะไปแล้วมันก็กัดหางดูแลค่อนข้างยากแต่หางสั้นเนี่ยน่าจะดูแลง่ายกว่า
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ลืมไป
ตัวนี้เหรอ
นางเลยแต่ว่า
อ๋อเออตัวนี้ก็สวยว่ะ
เนี่ยสองตัวเนี้ยเขาเพศเดียวกันปะ
ใช่ตัวผู้เหมือนกัน
แล้วเมื่อกี้ที่เอาไปเพศอะไร
ตัวเมีย
ตัวเมียอ๋อ
นี่อันนี้ก็ตัวผู้เหมือนกันครับไม่มันก็เป็นเงาเงานะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะไม่ชัวร์แต่ว่าสวยดีนะ
เหมือนเดิมไหมอ่ะยังเชื่อความรู้สึกแรก
คุณลุงครับตัวนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวนี้ครับลุง
ตัวนี้ค่ะ
Black Star สามร้อยครับ
โอ้ตัวนี้สามร้อย
นี่ไงตาถึงไหม
เออใช้ได้วะ เออตัวนี้สามร้อยบาทก็จะสวยนะเนี่ย นี่ ตัวนี้ก็สวยนี่เออมันเหมือนกันใช่มัน
เขาเหมือนกันปะ
Black Star เหมือนกันแน่เลย นี่คุณลุงเขาเปิดให้ดูละอ่ะรอดูหน่อย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูจะเห็นเนี่ยมันจะเห็นได้เห็นนะมันมันจะแผ่ออก
อ๋อ หางอะเหรอ
ไม่ใช่ตรงตรงปากตรงหน้าเนี่ยนะมันจะแผ่ออกเนี่ย
อ๋อ
เออเนี่ย
แต่หางก็ดูอันนั้นปะ
มันจะแบบสู้นะเป็นสองตัวเลยมันเห็นกันอะ
อ๋อที่กั้นคือไม่ให้เขาเห็นกันใช่ไหม
ใช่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  แล้วมันจะเอากันอะ บนด้านบนเห็นไหม เอากันแล้วครับ นี่มันเป็นอย่างนี้เฮ้ย Black Star สวยดีนะ นี่
อืม
ใช้ได้ เอาไอดีสรุป
ยังเชื่อความรู้สึกแรงเอาลงไป
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้
เออแต่ตัวนี้ก็สวยนะงั้นเอาตัวนี้ตัวหนึ่งครับลุง
เพราะเรา เรามาแล้วรู้สึกสะดุดตาเนี้ย
ร้อยหกสิบบาทครับ
ร้อยหกสิบบาท
ใช่
โอเค
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าคนดูคลิปนี้เยอะเดี๋ยวมาเอาตัวนี้เพิ่ม
เอาไปสตาร์เพิ่มตัวหนึ่ง
ใช่
โอ้โหมาอีกเหรอ
ไม่
โอเครู้เรื่องไปเดี๋ยวไปคิดตังค์ดีกว่าจ่ายตังค์ก่อน
ไม่
let's go มาครับระหว่างนี้ก็รอผมก็พาดูตัวอื่นอีกนะ พวกนี้พาดูแล้วนี่สวยผมก็ชอบตัวนี้แปดสิบไม่ได้พี่ก็ชอบตัวนี้เราแปดสิบ copper มันไม่แพงด้วยเนี่ย
อืม
สวยนะ อืมตัวนี้ผมก็ชอบนะเนี่ย
อันนี้คือพอกลางคืนมันจะเงาสะท้อนใช่ไหม
เงาใช่มันสะท้อนแสงเออ
และที่เราเอามาคือไม่สะท้อน
ไม่สะท้อน
สักตัว
เออ
งั้นเราก็ต้องมีสะท้อนต่อ
โอ้ยเวน
ครับตัวนี้คิดแค่มัน สามร้อยบาทคิดสามร้อยพิเศษให้ลูกค้าครับ
โอ้ขอบคุณนะค
อ๋อ
จ้ะ
ะ
ผมพิเศษให้ได้ครับ
สองตัวนี้สามร้อยสิบคุณลุงคิดสามร้อย
ครับ
ลดให้สิบบาท
ลดให้สิบบาท
นี่
น่ารัก
เฮ้ยแต่ตัวนี้ผมก็ชอบอ่ะติดใจไว้ตัวแปดสิบเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ความจริงตู้ที่บ้านก็เหลือเยอะไม่ใช่เหรอ
สวยนะครับเลือกเลยครับ เขาเรียกว่า black copper หรือ black samurai ครับ
มีเยอะ มีใส่ได้เยอะอะ
เออ แล้วมันติดปัญหาอะไร
ติดปัญหาเรื่องตังค์ ถ้าอยากได้นะ
มีโหลยังครับ
โอ้มีเยอะเลยครับ
จะถ้าไม่มีก็ลูกใบละสามสิบขนาดนี้ครับที่ Black Star อยู่
อ๋อ
กาว
อืม
สามสิบบาท
ดำอย่างดี ใช่
ครับ
กาวดำอย่างดีครับ
เฮ้ยข้องใจว่ะ เฮ้ยคือคือมาทั้งทีเราก็ไม่อยากเสียเที่ยวไงหรือจับไปเลยสามตัวดีวะ
สี่ปะล่ะ
เฮ้ย มันเลี้ยงไม่ไหว มันเยอะ
มันก็ไม่ได้ยากขนาด
เหนื่อยคนเลี้ยง
อืม
เอาไปบ้านหนูดิเอาไปบ้านหนูตัวหนึ่ง
แล้วพี่มาช่วยเลี้ยงปะล่ะ
มันก็แค่ให้อาหารแล้วก็เปลี่ยนน้ำ
อ่ะแล้วเรายากตรงไหน
ก็คือพี่กลับถึงบ้านดึกไง
มันก็แค่อาหารปะ
คือพี่กลับถึงบ้านดึกกว่า
ก็แค่อาหาร
กว่าถึงสองทุ่มครึ่งสองทุ่ม
แล้วมาเถียงอะไรกันในกล้องเนี่ย
เออ เอาไงดีวะเฮ้ยเรานี้เราต้องคิดแล้วตอนนี้ได้ไปสองครับเอาไงดี
อืม
แต่ตัวนึงแปดสิบบาทก็ถูกไง
เอามันแค่แปดสิบหรอ
เออแปดสิบบาท ทุกคนว่าไง
ทุกคนบอกตัดสินใจตอนนี้ไม่ทันหรอกเพราะเราต้องตัดสินใจตอนนี้
คือ
<laughs> ไม่ถามเขาในนี้เขาตอบไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ลงไง
อ๋อก็คือเราต้องคุยกันเองก่อนถามเขาไปเขาก็ไม่รู้
เออ เออใช่ <laughs> ต้องแปลไทยเป็นไทยอยู่กับน้องนาง
เนี่ยผมพาดูอีกสักนิดหน่อยนี่ครับก็จะมีแบบตัวสีแดงๆ half moon นะ อันนี้ก็เป็น copper เหมือนเดิมประกายประกายนี่ครับ แต่ตัวแปดสิบบาทเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าสวยกว่านะ นี่ มีอะไรอีกอะตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะ มีนี่มีนี่ นี่ครับไล่ตามกันมาเลยเรื่อยๆ นะครับอันนี้เป็นหูช้างนี่ ห้าสิบบาทเองค่อนข้างถูกครับนี่ สวยดีนะผมว่า สวยดีแล้วมีอะไรครับตัวนี้คล้ายๆลายธงชาติแต่ไม่ใช่นะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นสีอะไรสี silver เหรอข้างๆรอบๆเป็นสีแดงผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะนี่ครับ มีตัวแดงตัวแดงนี่เราเคยเลี้ยงกันไปแล้วนะตัวแดงของเราค่อนข้างสวย จำไม่ได้ว่าซื้อจากร้านลุงหรือเปล่า ก็ร้านนี้แหละแต่จำไม่ได้ว่าใช่หรือเปล่านี่ครับมีตัวแดงๆดูด้านล่างหน่อย มีหูช้างอีกแล้ว แล้วมีอะไรไม่รู้เนี่ยเฮ้ยตัวนี้เหมือนเป็น สีแบบงงๆแปลกๆว่ะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับตัวนี้ นี่ครับ อันนี้อะไรอะดากอนเหรอไม่รู้นะครับเดาเอานะรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นี่ครับ เยอะค่อนข้างเยอะหูช้างอีกแล้วนี่ ตัวนี้ใช้ได้นี่ครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วนี่ มันค่อนข้างถ่ายยากครับก็ดูประมาณนี้แล้วกันเห็นไหมครับ อ่า ดูฝั่งนี้ซะหน่อยอ่ะไล่ให้ครบเลยไหนๆก็ไล่แล้วนี่ครับ มองไม่ค่อยเห็นนะมันมืดมันค่อนข้างมืดเว้ย นี่ อะไรไม่รู้นะผมถ่ายไกลๆแล้วกันจะได้เห็นชัดๆนี่
ตัวไหนดีครับ ถามได้เลยครับ
ตัวดำตัวดำๆนี่
ได้ครับ เผื่อหาปลาตัวไหนไม่เจอก็ถาม
นี่ครับ พวกนี้จะเป็นหูอะหูแบบ จะเป็นหางค่อนข้างยาวหมดเลย นี่ครับ ไล่มาฝั่งนี้ อันนี้เหมือนเราดูไปแล้วนะพวกนี้ใช่หรือเปล่า พวกหูช้าง แต่ถ้าหูช้างอ่ะผมอยากได้หางสั้นๆแบบนี้จะได้ดูแลง่ายๆเว้ย ห้าสิบบาทเองน่าโดนว่ะ เฮ้ยตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยทุกคนดู ดูตอนเขาว่าย นี่ครับใช้ได้
คนละร้าน
แล้วตัวนี้ค่อนข้างสวย
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
นี่
ผมไม่รู้อันนี้อยากอันนี้คนละร้านผมไม่
สรุปเอาไง
อันนี้รอ ยอดวิวถึงจะมาเอา
อ๋อรอยอดวิวถึง
ใช่ จะได้ไหมนะ
ไอตัวนี้อยากได้วะ
เอาดิ
เครียดวะ
สวยนะเมื่อกี้กลับมามองดูสวย
เออสวยดีเฮ้ยตัวสีตัวนี้ก็แปลกดีวะพอมันโดนแสงแล้วตัวนี้
มองไม่เห็นนะ
สีแปลกๆ
แต่ฉันว่าสีเนี้ยมันดูเข้มดีอะ
เออสีมันดูสวย
มันดูแบบ มันดูตัดกันอะมันเข้ากันอะ
เนาะ เอองั้นเอาตัวนี้ตัวหนึ่งครับคุณลุง
ได้ครับ
สามตัวแม่งเลยได้สามตัวครับเดี๋ยวรอคิดเงิน ตอนแรกมันแหละตอนแรกมันสามร้อยที่ลุงลดให้สิบบาทใช่ปะบวกตอนแรกแปดสิบก็ต้องเป็น
ใช่
สามร้อยเจ็ดสิบไป
สามแปด เท่าไหร่นะครับ
สามร้อยเจ็ดสิบไป
อ่ะ
อุ้ยลดยี่สิบบาท
ไปจ่ายตังค์เลย
รีบรีบโอนเลย
ไป
พิเศษให้ไปนะครับ
โอ้ยคุณลุงน่ารักมาก
ได้สามตัวครับวันนี้ก็มีมี copper หนึ่งตัวใช่ปะมีค่อยหนึ่งตัวเอ้ยไม่ใช่เรียกว่าค่อยชอบติดว่ะเรียกว่าตันโจแล้วก็มี อะไรวะอีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้เออแต่สามตัวครับได้มาสามตัววันนี้นี่ครับดูแพ็คสักนิดนึง
คุณลุงน่ารักมากเลย
นี่
ครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครั้งที่แล้วเหมือนผมก็ซื้อไปสามตัวเหมือนกัน
ขอบพระคุณมากนะครับที่มาช่วยอุดหนุนครับขอให้เราหล่อสวยๆขึ้นนะครับ
ครับ โอ้สาธุครับคุณลุง
สวยหล่ออยู่แล้วครับแล้วมาอุดหนุนกันใหม่ครับ
เอ้ย รู้เรื่อง นี่การแพ็คก็
ครับ
อันนี้ไม่ต้องอัดเอาใช่ไหมครับคุณลุง
ไม่ต้องเลยครับ
เพราะว่ามีอากาศอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นี่
ครับ
นี่ครับสวยงาม
มัดยางวงมันจะไม่ค่อยแฟบแฟบแล้วปลาจะไม่มีโอกาส
ครับ เพราะแฟบมันก็ไม่มีอากาศหายใจ
ใช่
แล้วอย่างนี้มันสามารถอยู่ในนี้ได้นานเท่าไหร่ครับคุณลุง
นานได้เป็นวันก็ได้ครับจะ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยววางตากแดดแค่นั้นเองครับ
ครับ
ครับผม
นี่ตัวที่สองขอดูหน่อยครับคุณลุง
จ้ะ
โชว์นิดนึงนี่ตัวที่สองโอเคครับ
ตัน ครับ จ้ะ สวยครับ
ตัวสุดท้ายน้องตันโจนี่
ตันโจครับตัวเมียสวยจังเลยครับ
ตัวเมีย นี่ครับ
น่ารักอะ
จ้ะสวยมากหายากครับเป็นปลาหายาก
สวย ครับ ไปตังค์ยังหนู
ยังเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อ
สแกนตรงไหนคะ
สามเจ็ดขอบคุณครับคุณลุง
ได้ครับผมแถมน้ำหมักให้ไปลองใช้นะครับไปใส่สักหนึ่งช้อนกินข้าว
อุ้ย
อ๋อแถมน้ำหมักด้วยครับคุณลุง
เรานะครับ
ช่วยอะไรอะคะ
ลดคลอรีนได้ป้องกันโรคได้แล้วก็ใส่เกลือสักครึ่งช้อนชานะครับ
อ๋อได้ครับ
จ้ะถ้าเกลืออะไรก็ได้อันนี้แถมให้ครับ
ผมผมใช้ไม่เกลือสมุทรอยู่แล้วลุงเม็ดใหญ่อย่างนี้
ได้ได้ใส่ครึ่งช้อนชาอย่าเกินหนึ่งช้อนชานะครับขอบคุณนะครับแล้วมาอุดหนุนกันไปครับ
ครับ แล้วแล้วอย่างนี้ผมถามหน่อยครับลุงว่าสมมติเราเราให้อาหารวันละสมมติผมให้เช้าเย็นแล้วอย่างเงี้ยเราต้องเปลี่ยนน้ำทุกกี่วันเจ็ดวันได้ไหมคุณลุง
สกปรกก็เปลี่ยนเลยครับดูดขี้ออกสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับเติมน้ำ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ใส่น้ำหมักใส่เกลือสักครึ่งช้อนชาน้ำหมักเนี่ยสักหนึ่งช้อนกินข้าวมันจะช่วยป้องกันโรคได้ครับ
ก็ก็ ครับผม
ปลากัดอยู่น้ำใสชอบเป็นโรค ครับ
ก็ให้มันขุ่นๆตลอดใส่นี้ไปตลอด
ครับ ใช่ใส่อันนี้สูตรนี้จะสูตรน้ำใส
ครับ
ใส่แล้วน้ำจะเป็นอย่างนี้เลยครับ
อ๋อมันจะไม่ค่อยขุ่นมาก
ถ้าอีก อีกอันหนึงจะเป็นสูตรสีน้ำสีน้ำชา
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับพอดีติ๊กเกอร์มันหมด
ครับ ครับ
จ้ะตัวนี้จะเป็นสีชาใส่แล้วจะเป็นสีชาเหมาะปลาป่า
นี่มีสองสูตรอ๋อ นี่จะเป็น ครับ
จ้ะ แล้วแต่คนชอบคนคนเราชอบไม่เหมือนกัน
อืม ครับเดี๋ยวคุณลุงจะสาธิตวิธีการใส่น้ำหมักที่แถมมาให้เราดูกันครับนี่ครับ
เนี่ยครับอันนี้ใส่เกลือสักหนึ่งช้อนชาเลยครับ
แรก ครับผม
ปลาจะไม่ค่อยเป็นโรคเชื้อโรคบางทีมันติดมาจากตัวปลานะครับ
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำหมักนะครับสูตรน้ำใสสักฝาสองฝาก็ได้หรือหนึ่งช้อนชาละหนึ่งช้อนกินข้าวเราก็ได้ครับ
ครับ ครับผม
สีก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ก็จะไม่ค่อยขุ่นๆมาก
จ้ามันจะ
จะใสๆหน่อย
มันจะใส่แล้วใสเลยครับไม่เหมือนกับน้ำ
ครับ
หมักใบหูกวางครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นสูตรที่ทำมาสำหรับคนชอบน้ำใส
อ๋อสูตรของคุณลุง
แล้วก็ใส่ปลาเลยครับ
นี่ครับแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยแบบนี้
ใช่
นี่เลย
นี่ตัวเมียธงชาติ
ครับ ง่ายๆแค่นี้เองก็ใส่ไปสองช้อนไอ้สองฝาแล้วก็ใส่เกลือไปหนึ่งหนึ่งช้อน
ช้อนชา
ครับ อ๋อได้แบบนี้เลย
สุดหล่อพูดเลยครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับลุง
เนี่ย ทุกครั้งที่ทำทำอย่างนี้นะครับปากจะไม่ค่อยเป็นโรคขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยอุดหนุนขอให้เราหล่อไม่สวยขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับลุงโอเคได้มาสามตัวครับวันนี้โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่
ครับ
สามตัว
สามตัวโชว์หน่อยอยู่ไหนว่าอ๋ออยู่อยู่ที่ตัวเอง
อยู่ที่มือพี่
นี่ สามตัวครับมีอะไรบ้างผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ค่อยได้แต่มีตันโจหนึ่งตัวแล้วก็มีตัวเรืองแสงหนึ่งตัวและตัวหนึ่งเป็นคล้ายๆแพนด้านะ
อืม ใช่แล้วก็มีคิ้ว
ที่เป็นขาวใช่มีคิ้วก็ได้มาทั้งหมดวันนี้เสียเงินเท่าไหร่สามเจ็ดจากตอนแรกสามเก้าลุงเขาลดให้ยี่สิบบาทแล้วก็นี่ครับแถมน้ำหมักให้เราอีกหนึ่งขวด
สามร้อยเจ็ดสิบ
แล้ววิธีการดูแลเมื่อกี้คุณลุงเขาก็สอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือใครไม่เข้าใจก็ลองไปหาดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้มีเยอะแยะนะ
อืม
ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปแวะเดินดูนู่นนั่นนี่ต่อซะหน่อยเพราะว่าสัตว์ก็ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราไปเดินดูเดินเล่นกันต่อก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกันที่บ้านครับผมแล้วเรามาดูน้องแต่ละตัวกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงกันบ้างครับผมยังไงนี่ผมไปก่อนแล้วนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ใช่ บ๊ายบาย
ไปก่อนไปอย่าลืมนะ
ทำไม
Bearbunnyshop ไปอุดหนุนกันด้วยรู้เรื่องบ๊ายบาย
<laughs>
ถ่ายรูปหน้าปกเขาหน่อย
ได้อ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวเธอดิ
ไม่ต้องถือน้ำหมักด้วยเหรอ